เดี๋ยวอย่านั่งใกล้กล้องหลายมันเห็นตีนกา ได้สตรอเบอรี่มาสองกล่อง ร้านหนึ่งหกยูโร เออ ได้ลดราคาพร้อม อีกร้านหนึ่ง เจ็ดยูโร บางลูกก็เปรี้ยว บางลูกก็หวานเนาะ สิร้องก็ร้องแม้เพลงจะได้ไปดู แถวนั้นเขาจัดอะไรกันไหมเจน ตรงเนี้ย จัดทุกวันพฤหัส พี่ว่าจะมาทีไรก็ลืม ถึงเวลาก็ลืม มันช้ำง่ายๆนะสตรอเบอรี่นี่ แป๊บเดียวช้ำแหละ เบิก สองกล่อง กล่องหนึ่งหกยูโร กล่องหนึ่ง เจ็ดยูโร พี่แพทสวัสดีจ้า เม่นได้บอตอนเนี้ย พามาเดินตลาดนัด อันนี้นั่งในสวนตลาดนัดอีกฝั่งหนึ่ง เออไม่ใช่อีกฝั่งหนึ่ง ที่เดียวกันนี่แหละ มาอ่านเม้นต์ ไม่ได้อ่านเม้นต์นาน เพื่อนหายหมด ก็จะเป็นศูนย์รวมอ่ะเนาะ สตรอเบอรี่สดๆจากต้น อืมลูกนี่หวานหวาน สวยหวานมากเลย ชาวสวนเขาบอกว่า ถ้าปลูกในโรงเรือนน่ะ มันจะ มันจะเปรี้ยว เออ มันจะเปรี้ยว ถ้าปลูกลงดินน่ะ มันจะหวานว่างั้นไหม สงสัยอันนี้ปลูกลงดินแน่เลย ไม่ได้ถามเขาด้วย เออ อืม หวาน เดทกับแพงพูด ยี่สิบห้ายูโร สามสิบสิบสามสิบห้ายูโรแพงพูด ลมอย่ามานะฝน จะดูโชว์ซะหน่อยฝนจะมาอีกแล้ว โอ้ยตาย อยากกินมา มาเด้อ มาเด้อ หวาน หวานฉ่ำ อ่านี่กำลังออกเลยแหละ กินให้หมดซะจะได้ใส่กล่องเดียวกัน เออ ถือเกะกะหลายกล่องมันจะช้ำ หากินแตะลูกใหญ่ๆเด้ อืม หวาน ไม่ต้องจิ้มพริกเกลือเลยหวานหวาน มา มาเชิญแซ่บสตรอเบอรี่ <laughs> เชิญแซ่บเชิญแซ่บ แป๊บเดียวช้ำแล้ว อืมดูนี่หวาน เอาไปกินไอ้นี่เนาะ แต่งหน้าเค้กเนาะอู้อย่างอร่อยเลย นี่ลูกใหญ่ ลูกนี้ใหญ่กว่าเพื่อน วันนี้วันกินยั่วๆ <laughs> ไม่มีอะไรยั่วมีแต่สตรอเบอรี่นี่แหละเออ อย่างอื่นก็ก็มีแต่ว่า อย่างอื่นก็ไม่ค่อยกิน มันเปรี้ยว มีอันนี้แหละ เออ ลูกนี้ใหญ่ใหญ่ ใหญ่เท่าแว่นเลย ลูกใหญ่ คนขายถามว่า เอากล่องไหน เลือกเอา บอกเอากล่องที่ลูกใหญ่ที่สุด <laughs> คนขาย เอากล่องที่สวยที่สุดใช่ไหมเฮ้ยเอากล่องที่ลูกใหญ่ที่สุด แต่แปลกว่ะ เราอ่ะชอบลูกใหญ่นะ แต่คนฟินแลนด์เขาชอบลูกน้อยๆอ้าฝนตก อ้าวทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะ ทำไมเป็นคนแบบนี้ฝนนั่น เดี๋ยวเดี๋ยวหาที่หลบฝนก่อนนะ เดี๋ยวกล้องเปียก ตายตายตาย เออมันแค่ลินลินว่ะ ร่มก็เอามาไว้ ไปนั่งในร่มก็ได้วะ แล้วเขามีกาแฟขายไง